ปีที่แล้วเราก็มาเหยียบที่ Hong Kong ไปแล้วหนึ่งรอบ แต่รอบนี้เรามาเล่นคอนเสิร์ตงานชิลเก่งค่ะทุกคน
คนไหนแฮนนาเธอและฉัน ฉันและเธอแฮนนา4EVE
เมื่อกี้แบบตอนยืน blocking กันอยู่อยู่ดีเขาก็ตะโกน girl power girl power
นี่คือการให้แบบต่างประเทศนะคะ
วงพี่ยศค่ะ คือวันนี้มาแต่งตัวแบบเท่ไปปะ
เขากินใหญ่ขนาดนี้ปะ
มึงเท้าเราก็มีอยู่คนละสองข้างนะใส่อะไรกันล่ะคู่
ซื้อรองเท้ากี่คู่
สอง
ซื้อกี่คู่สองเท่าไหร่
สามสาม
มีคำถามซุบซิบค่ะ ได้ข่าวว่าสองคนนี้นี่ตีกันแย่งเรื่องตำแหน่งหัวทองของวงเมื่อก่อนนี้ ใช่ไหมคะ